สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รอบรู้เรื่องรักออนไลน์ by Manny นะคะ ก็อันนี้ขอแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่าโฟได้เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จาก Manny Lifestyle ที วี นะคะ เป็น ชื่อรอบรู้เรื่องรักออนไลน์ by Manny นะคะ ก็นะคะ วันนี้นะคะก็ประเดิมตอนแรกเลยนะคะในช่วงของอันนี้เป็นช่วงใหม่แล้วนะคะ ช่วง ก็ชื่อช่วงเหมือนชื่อช่องเลยนะคะ ก็คือรอบรู้เรื่องรักออนไลน์นะคะวันนี้นะคะ โฟก็เปิดประเด็นแรกเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะมาคุยจะมาคุยกันในเรื่องของ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการใช้เว็บไซต์หาคู่นะคะ หลายๆคนเลยนะคะ น้องๆหลายๆคนนะคะ แฟนคลับหลายๆคนเขียนนะคะ เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆนะคะ เข้ามาแชร์ เข้ามาถาม เข้ามาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากโฟนะคะ ในเรื่องของการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นะคะ วันนี้โฟก็เลยอยากจะมาคุยนะคะ แต่ว่าคือคืออาจจะคุยกันเป็นประเด็นกว้างๆนะคะ ว่า ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูในเรื่องของ ข้อดีก่อนนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการหาคู่นะคะ หาคู่รักสมัยนี้เนี่ย ก็คือการใช้เว็บไซต์นะคะ หาคู่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ popular มากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะ จากข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์ของต่างประเทศนะคะ ก็คือ คำนวณออกมานะคะว่าผู้คนนะคะ สี่สิบ ล้านคนนะคะ ที่ใช้เว็บไซต์หาคู่ คือมันไม่ใช่แค่ สาวไทยหาคู่ฝรั่งหรือว่าในในเว็บเอเชียเท่านั้นนะคะ ก็คือทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใช้เว็บไซต์หาคู่ สี่สิบ ล้านคนเพื่อการหาคู่รักนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ข้อดีของการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรามีโอกาสนะคะ ในการหาคู่แบบไร้ขีดจำกัดก็คือ unlimited นะคะ ก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ไปเที่ยวท่องเที่ยวนะคะ ตามที่ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งทำงานอยู่นะคะ เราก็สามารถนะคะหาคู่ได้ นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะแชทได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ก็คือตรงนี้นะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบคือสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็ ข้อที่สองนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะแบบคือพบปะนะคะชายหนุ่มนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ก็คือย่อมาอยู่ในมือของเรานะคะ ใครที่มีนะคะ คือเรามีมือถือสมัยนี้นะคะ ก็คือแชทนะคะ มี ไลน์ มี Skype มีอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้คือมันค่อนข้างที่จะแบบคือเปิดกว้าง เปิดโลกกว้างนะคะ เราสามารถที่จะพบปะผู้คนได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เรียกได้ว่าคือมันก็ย่อโลกเราให้ให้ให้แบบว่าคือให้เล็กลงให้แคบลงนะคะ ให้ผู้คนนะคะคือมาเจอกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราสามารถนะคะที่จะมีโอกาสที่จะได้เลือกคุยนะคะ เลือกคู่ได้แบบ จนกว่าจะถูกใจ นะคะ ก็คือ พูดง่ายๆนะคะว่าก็คือเราแชทไปคุยไปไม่ถูกใจนะคะเราก็มีโอกาสที่จะได้เลือกคนใหม่นะคะแถมยังสามารถที่จะแบบคือจีบได้หลายคนพร้อมกัน <laughs> คือเลือกได้ก็คือคนที่ไม่ใช่นะคะคนไม่ชอบไม่ใช่แล้วก็นะคะก็ตัดทิ้งไปฉันก็คุยกับคนใหม่นะคะก็คือถ้าเรามองมุมนี้นะคะมองมองในแง่นี้นะคะมันสำหรับโฟนะคะโฟว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะซึ่งตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคนมองตรงนี้เป็นจุดดีนะคะเป็นข้อดีของการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นะคะต่อไปก็คือเราประหยัดเวลานะคะ ประหยัดเวลาในการอะไรประหยัดเวลาในเรื่อง ของการคือว่าเราไม่ต้อง นะคะออกไป นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียเวลาออกไปนะคะพบปะนะคะที่จะแบบเออไปไปนัดพบกับชายหนุ่มตามคาเฟ่คาเฟ่หรือว่าไปตามแบบคือ ที่จะแบบว่าเออมีโอกาสได้เจอตามปาร์ตี้ต่างๆอะไรซึ่งตรงนี้หนึ่งไม่ต้องเสียค่าแต่งตัวไม่ต้องเสียค่าเดินทางแถมยังปลอดภัยด้วยนะคะบางทีนะคะสาวๆออกไปตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะเราก็ต้องหนึ่งอ่ะเสียค่าแท็กซี่ละเสียค่าแต่งเนื้อแต่งตัวต้องมานั่งแต่งหน้าเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นนะคะแต่นะคะแชทหาคู่นะคะผ่านเว็บไซต์นะคะอ๋อเราสามารถที่จะแชทได้นะคะแม้กระทั่งแบบว่านุ่งกระโจมอกอยู่คุณก็ยังสามารถแชทได้เข้าห้องน้ำก็ยังแชทได้อีกยังจีบได้อีกนะคะเห็นไหมคะว่าคือมันมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะในการหาคู่ค่อนข้างที่จะสนุกด้วยซ้ำไปนะคะแถมเรายังได้ฝึกภาษาไปด้วยนะคะ เอ่อ ข้อดีข้อต่อไปก็คือ อะไรค่ะเหมือนที่โฟบอกว่าก็คือเป็นโอกาสในการที่จะแบบสร้าง connection นะคะในการ พบปะพูดคุยกับผู้คนนะคะถ้าเราไม่ได้พุ่งเป้าไปแค่การหาคู่เป็นอันดับแรกเนี่ยนะคะจุดตรงนี้มันเป็นการมันเป็นข้อดีคือว่าเราสามารถสร้าง connection ก็คือรู้จักผู้คนนะคะ จากทั่วโลกนะคะแม้คบกันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแฟนนะคะคุณก็อาจจะได้เพื่อนดีๆได้มีโอกาสพบคนดีๆนะคะมีโอกาสที่จะแบบได้รู้จักคนแบบคือจากทั่วโลกนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าคือคนนั้นนะคะอาจจะเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นหมอเป็นแพทย์จากต่างประเทศนะคะคือถ้าเราคุยดีพูดดีถูกพูดเอ่อถูกคอถูกใจแม้นะคะมาเจอกันแล้วอาจจะแบบว่าคือไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้คบกันเป็นแฟนนะคะคุณก็จะได้เพื่อนได้คนรู้จักดีๆนะคะกลับมานะคะเห็นไหมคะว่าคือตรงนี้มันมันเป็นโอกาสมากมายเลยนะคะที่คุณจะได้แบบคือมีโอกาส <coughs> ที่จะได้เปิดโลกกว้างเปิดหูเปิดตานะคะจากการใช้เว็บไซต์หาคู่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ <coughs> มาดูข้อเสียกันบ้างนะคะว่าข้อเสียคืออย่างหลักๆเลยนะคะหลายๆคนนะคะคือทุกคนที่ทุกคนเจอทุกคนต้องผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก็คือในเรื่องของการเจอสแกมเมอร์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันมันเป็น มันเป็นจุดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ที่หลายๆคนที่ผ่านมานะคะ ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเจอสแกมเมอร์นะคะ แล้วก็ อาจจะแบบบางคนที่เลวร้ายกว่านั้น บางคนอาจจะเสียเงินเสียทองไปนะคะ จากการที่แบบพวกมิจฉาชีพเนี่ยมาใช้จุดนี้นะคะ เป็นจุดอ่อนจากเรื่องความรักนะคะ ว่าหญิงไทยเราต้องการค้นหาความรักนะคะ แล้วก็ไป <coughs> หลงเชื่อนะคะสแกมเมอร์แล้วก็เสียเงินเสียทองไป ตรงนี้มันก็เป็นข้อเสีย ข้อที่สองก็คือพวกที่หลายๆคนน้องๆหลายๆคนนะคะ เจอพวก sex chat นะคะ ก็คือพวกชอบโชว์อะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ทำให้เราคือเกิดความรำคาญ เกิดความ เบื่อหน่ายท้อแท้ที่ไม่อยากจะใช้เว็บไซต์หาคู่อีกต่อไปนะคะ ซึ่งจุดนี้พี่โฟมีวิธีง่ายๆที่แบบว่าคือ simple simple เลยนะคะ ก็คือว่าให้เราปิดหูปิดตาไปซะ คือในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ย คือเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการที่จะแบบคือสกรีนนะคะ ที่จะแบบคือดูสแกมเมอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่โฟมมาพูดให้ฟังทีหลังนะคะ แล้วก็สองเกี่ยวกับพวก sex chat เนี่ย ก็คือให้ให้เราแบบว่าคือปิดหูปิดตาไปซะนะคะ ก็เจอไอ้พวกนี้ก็คือบล็อกทิ้งไป delete ทิ้งไป มันมาแบบนะ มาพูดพอเริ่มต้นพูดคำหวานๆหรือว่าพูดในเรื่องของว่าให้เราเปิดนู่นโชว์นั่นโชว์นี่นะคะ ก็บล็อกทิ้งไปเลยนะคะ หรือนะคะวิธีอีก <laughs> วิธีหนึ่งที่พี่โฟทำก็คือว่าก็ดูมันเลยนะคะ เมื่อมันมันกล้าโชว์แล้วก็กล้าดูนะคะ ก็คือบางทีเราแชทแชทไปพวกนี้เราจะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเซ็กด้วยนะ เหมือนประมาณว่ามันใช้มันใช้คำแบบนี้ศัพท์แบบนี้ บางทีพี่จะมองกลับกันไง พี่จะกลับหัวคิดคือบอกว่าเออมันก็ดีนะ ได้รู้ศัพท์แบบคำใหม่ๆแปลกๆที่แบบคือเราไม่เคยรู้ในไม่เคยรู้ไม่เคยแบบว่าคือในโรงเรียนภาษาไม่เคยสอน หรือว่าเราไม่เคยฟังมาก่อนนะคะ จากแบบว่าอ่ะอย่างอาจารย์สอนในเว็บไซต์เว็บไซต์มันก็ไม่มีคำพวกนี้อยู่แล้วไง แต่เรามาเจอของจริงเรียนรู้จากสถานการณ์จริงตรงนี้พี่โฟกลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่โฟก็มาเล่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งอาจจะเคยพูดมาแล้วน้องๆอาจจะเคยได้ฟังมาแล้วนะพี่ไลฟ์ในในในเพจไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็เอามาพูดย้ำกันนะคะ อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ว่าการหาคู่ผ่านเว็บไซต์จริงๆแล้ว ถ้าเรามองในมุมกลับกันนะคะ มันมีข้อดีมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ท้อนะคะ แล้วก็ มุ่งหน้ามีความเชื่อนะคะ ในเรื่องของความรักยังไงเราก็เจอแน่นอน อย่าลืมค่ะว่า สี่สิบ ล้านคนมันต้องมีหนึ่งคนที่เป็นคนที่ใช่ แล้วถ้าคุณมองว่านะคะ วิธีการหาคู่แบบนี้นะคะ มันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ให้ลองคิดต่อไปว่านะคะ แล้วถ้าไม่มีเข็มในมหาสมุทรให้งม สิ่งไหนมันจะยากกว่ากันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามชม แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนให้กับคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้โฟลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ